พูดถึงเรื่องเล่าเรื่องยาเนี่ยคุณประเสริฐ เล่าเรื่องน้าปรีชา หัวล้านคนนี้ให้ฟัง ก็ต้องเล่ากันตามความจริงนะ น้าปรีชาเนี่ยโกหกเก่งชะมัดเลย เด็กในหมู่บ้านคนไหนไม่โดนแกหลอกเป็นไม่มีอย่าว่าแต่เด็กและผู้ใหญ่คนโตๆคนแก่ๆก็ตกเป็นเหยื่อของแกจนหัวหมุนไปตามๆกัน แกหลอกป้าชวีว่ายายเพียวที่เจ็บอยู่นะตายซะแล้ว มาตะโกนบอกข้างรั้วตอนเช้ามืด ป้าชวีนี่ไม่ได้เป็นญาติกับยายเพียวหรอกแต่ว่ายายเพียวแกตัวคนเดียวแกแก่มากแล้ว แกออกปากฝากผีฝากไข้กับป้าชวีเอาไว้ เมื่อแกเจ็บก็ต้องไปดูแลจนมืดค่ำแล้วจึงกลับบ้าน เป็นอยู่อย่างนี้เกือบเดือนมาแล้ว พอรู้ว่ายายเพียวตายป้าชวีก็เตรียมข้าวของจะเอาไปทำงานศพไปบอกคนโน้นคนนี้ใครมีอะไรก็เอามาเอาช่วยกันคนละไม้คนละมือ แต่เมื่อยกขบวนกันไปถึงก็ปรากฏว่ายายเพียวไม่ได้เป็นอะไรอ่ะนั่งพูดจ่อยจ่อยก็เลยรู้ว่าโดนหลอกเสียแล้วหัวเราะกันเกือบไม่ออกกันหลอกแบบนี้ ก็ช่วยกันแช่งกันด่าคนพันอย่างนี้ทำให้คนเขาเสียเวลา เห็นความทุกข์ร้อนของคนอื่นเป็นเรื่องสนุกของตัว พวกคนเฒ่าคนแก่เขาก็พูดกันอย่างนี้แล้วก็ไปบอกแม่ของน้าปรีชาที่แก่มากแล้วชื่อยายช้อย ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน ด่ามันก็แล้วมันก็ไม่เชื่อ ทางที่ดีนะมันพูดอะไรไม่ต้องไปเชื่อมันเถอะนะ ยายช้อยก็ส่ายหน้าจนปัญญา น้าปรีชาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะโกหกเก่งอย่างเดียวนะทั้งเหล้าทั้งน้ำตาลเมากินเก่ง ยายช้อยมีนาอยู่หลายแปลงแต่มีอยู่แปลงนึงอยู่หลังหมู่บ้านปลูกต้นตาลเอาไว้รอบนาเลย แล้วก็มีดงไม้อยู่ใกล้ๆอีกดงหนึ่งแกยกให้ลูกชายแกไม่มีใครอีกแล้วนี่นอกจากลูกชายคนนี้คนเดียว ไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าแกรักมากขนาดไหนยิ่งกว่าหัวแก้วหัวแหวนซะอีกตามอกตามใจกันมาตั้งแต่เล็กๆที่นาเนี่ยมีต้นตาลน้าปรีชาก็เลยทำน้ำตาลเมาใส่ไหเอาไว้กินเวลาเช้าเย็น เช้าก็ปีนต้นตาลเอาน้ำตาลลงมาเติมเป็นไห เย็นก็ปีนต้นตาลเอาน้ำตาลมาเติมไหนี่เป็นกิจวัตรประจำวันเลย เรื่องไร่นาไม่ต้องยุ่งเกี่ยวสักเท่าไหร่ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลูกกับเมียช่วยกันไปตามเรื่องตามราว ถ้าใครว่าน้าปรีชาเป็นคนขยันขันแข็งเอางานเอาการแล้วก็มันผิดไปแล้ว แม้แต่ยายช้อยผู้เป็นแม่ก็ยังออกปากว่าไอ้ชานี่มันขี้เกียจสันหลังยาวจริงๆ ลูกมีอยู่5 คนก็พอใช้งานได้อย่างสบายๆลูกแต่ละคนไม่ได้เรียนออกโรงเรียนวัดแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่กลางทุ่งกลางนา ลูกอยากไปทำงานโรงงานแกก็ไม่ยอมให้อยู่บ้านช่วยทำนา เช้าเมาเย็นก็เมาสูบยามวนใบตองพ่นควันเหม็นคลุ้งไปหมด เมาแล้วบางทีอารมณ์ร้ายด่าแม้กระทั่งแม่บังเกิดเกล้าหาว่ายุ่งไม่เข้าเรื่องกินน้ำตาลเมาแค่นี้บ่นอยู่ได้ ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเอามาจากต้นตาล ไม่เปลืองสตังค์ใครอย่ามาบ่นมากนะเดี๋ยวเจอดีมึงจะทำอะไรกูให้ไอ้ชายายช้อยแกก็โมโหดิ ก็ถามลูกชายเสียงดัง ไม่ทำอะไรหรอกแม่นอกจากไม่พูดต่อ เงียบอยู่แค่นั้น มึงจะทำอะไรมึงบอกมาเลยไอ้ลูกกับอกตัญญูอ๋อได้อยากจะรู้เดี๋ยวแม่ก็จะผัวแม่ให้คว่ำมาดิ คนเขาได้ยินกันทั้งละแวกเพราะมันเป็นยามหัวค่ำชาวบ้านก็ส่ายหน้ากันทั้งนั้นเอ๊ะทำไมลูกพูดกับแม่อย่างนี้เออมึงเอาสิไอ้ชาเอาสิซัดเลยมึงจะฆ่ากูก็ได้เอาสิเอ๊ะวอนซะแล้วนี่เออ น้าปรีชาพูดอย่างเงี้ยน้าจันเมียก็เข้าไปห้ามเพราะว่าเขาเอาจริง เขาจะตบแม่เมื่อเข้าไปห้ามคนที่โดนก็เลยเป็นตัวของนางเองเสียงดังพัว น้าจันนี่โกรธมากคว้าไม้ค้ำแผงมาจะฟาดก็กลับโดนเขาจับไม้นั่นได้แล้วเอาไม้นั่นแหละฟาดน้าจันจนหลังแอ่นเสียงดังปาก ก็มันไม่ใช่ครั้งแรกเมาทีไรน้าปรีชาก็มักจะอาละวาดด่าลูกด่าเมียด่าแม่เป็นใหญ่ในบ้านเลยใครหือไม่ได้ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งใกล้ค่ำเสียงเอะอะดังขึ้นอีกแล้วที่บ้านยายช้อย ไม่รู้ว่าไม่ว่าใครก็เดาได้ว่ามันเรื่องอะไร แต่ครั้งนี้มันมีเหตุร้ายนั่นก็คือ น้าปรีชานี่จะโดดถีบผู้เป็นแม่ให้ตกเรือน แต่ตัวเองดันพลาดตกเสียเอง ลงมาจากเรือนสูง ทำเอาหัวไหล่หักหรือหลุดก็ไม่รู้เรียกหาคนมาหามไปหาหมอให้เข้าเฝือกวุ่นไปหมด คนที่เดือดเนื้อร้อนใจก็คือยายช้อยคนเป็นแม่กับเมียที่เบื่อผัวขี้เมาอย่างเหลือเกินแล้วแต่ไม่รู้จะหนีไปไหน ร้องโอยโอยโอยไปหาหมอรักษาเป็นหมอแบบโบราณ สมัยนั้นที่จังหวัดยังไม่มีโรงพยาบาลเขายังไม่ได้ตั้ง เข้าเฝือกแล้วกลับบ้านไหล่ข้างขวาซะด้วยทำให้มือขวาใช้การไม่ได้ต้องกินข้าวด้วยมือซ้าย เมียเห็นกินไม่ถนัดก็เลยช่วยป้อนก็ดุด่าเมียหาว่าป้อนไม่เป็นไม่ได้เรื่องป้อนช้าไม่ทันกินป้อนแต่ข้าวไม่มีกลับเลยบ่นอยู่อย่างนั้นแหละ ทำไปทำมาเอามือซ้ายนั่นแหละตบหน้าเมียซะฉาดใหญ่ เมียก็เหลืออดเหมือนกันก็เลยเอาจานข้าวฟาดมือที่ตบนั่นก็เต็มรัก ปรากฏว่ามือหงิกไปเลยร้องโอยโอยดังลั่นจะฆ่าเมียให้ตาย ก็ทำได้แต่เสียงนะแต่ปากเท่านั้นแหละแต่ตัวนะไม่อาจจะทำอะไรได้เลย เมียนะไม่ยุ่งแล้วชวนลูกหนีไปอยู่บ้านแม่ปล่อยให้ยายช้อยดูแลลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไป ยายช้อยก็เลยต้องป้อนข้าวลูกชายเองเพราะมือซ้ายก็ใช้การไม่ได้หงิกไปเพราะโดนฟาดยังไม่หาย เป็นยังไงมั่งล่ะไอ้ชา ไม่เป็นไงอ่ะเอ็งอย่าบ้าให้มันมากนักสิ ลูกเมียหนีหมดแล้ว กลับมากูจะฆ่าให้หมดเลย มึงจะปากเก่งอีกนะ เก่งสิไม่เก่งได้ไง ยายช้อยป้อนข้าวลูกชายจนมือซ้ายใช้การได้ก็กินข้าวได้เอง เมียพาลูกหนีไปเป็นเดือนก็พากันกลับมาพอเห็นหน้าเมียก็ด่าสาเสียเทเสียลุกขึ้นจะไปตบเมียยายช้อยก็เข้าไปห้าม น้าปรีชาก็ไม่ฟังเหวี่ยงแม่กระเด็นไป ยายช้อยแก่แล้วเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีหลักก็ไม่ดีโดนเหวี่ยงไปร่างผอมๆไปก็ปลิวยังกับใบไม้แห้ง น่าอนาถเหลือเกินยายช้อยพลัดตกนอกชานเรือนข้างหัวบันไดเพราะแกโดนเหวี่ยงแรงมาก ยายช้อยอยู่ได้คืนเดียวก็ขาดใจ ที่จริงแล้วน้าปรีชาเนี่ยต้องมีความผิดติดคุกแต่เขาช่วยกันปิดทำเป็นว่ายายช้อยเป็นลมตกเรือนตายเอง พอยายช้อยตาย น้าปรีชาก็เงียบขรึมไปเลยตอนเผาก็โกนหัวบวชให้แม่ ทั้งที่ก่อนนั้นยายช้อยเคี่ยวเข็นให้บวชก็ไม่บวช เมื่อตอนอายุครบบวชก็มีเมียซะก่อนมีลูกเมียแล้วก็เลยไม่บวชมาบวชให้ก็เป็นบวชหน้าไฟวันเผาศพแม่นี่แหละ แขนก็ยังไม่ค่อยจะดีนักแต่ก็บวชเป็นองค์พระเรียบร้อยดี ทีแรกคนก็นึกว่าพอเผาศพแล้วก็จะสึกแต่ไม่ใช่ฮะบวชอยู่ตั้งปี แถมเคร่งอีกด้วยสวดมนต์ทำวัดสม่ำเสมอ พอครบปีก็สึกออกมาแล้วก็นึกกันว่าต้องเมาหยำเปอีกอย่างแน่นอนแต่ไม่เป็นอย่างนั้นเปลี่ยนนิสัยเป็นคนดี ไปขึ้นตาลก็จริงแต่เอาน้ำตาลหวานลงมาให้เมียใส่กระทะเคี่ยวทำน้ำตาลปึกเอาไว้ขาย กลายเป็นคนเอางานเอาการไม่เหลวไหลอีกแล้วบ้านที่เคยวุ่นวายก็กลายเป็นบ้านที่น่าอยู่แล้วก็อบอุ่นดี แต่กรรมที่ทำให้แม่ตายมันหนักหนาสาหัสแม้ไม่มีใครพูดถึงมันก็ตาม ปีแล้วปีเล่าผ่านไปน้าปรีชาก็ไม่เคยไปข้องแวะกับเหล้ายาน้ำตาลเมาอีกเลย เขามีการเลี้ยงเหล้ากันแกก็ไม่แตะต้องแกเดินหนีเลย จนกระทั่งวันหนึ่งที่บ้านก็มีงานบวชลูกชายคนโตกับคนรองบวชทีเดียวสองคนเลย เขาเกิดไปกินเหล้าเข้าก็ไปไม่มีอะไรไม่ได้อาละวาดอะไร ราวๆ 3 โมงเย็นฝนตกฟ้าคะนอง คนช่วยงานก็หลบฝน เขาก็ไปหาเสื่อลำแพนมาทำหลังคาให้พวกแม่ครัว เดินตากฝนไปที่ยุ้งข้าว จู่ๆฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาต่อหน้าต่อตาผู้คนเห็นร่างนั้นล้มลงดำเป็นตอตะโกเลย น้าปรีชาโดนฟ้าผ่าตาย น้าจันบอกว่าผัวสาบานกับศพแม่ว่าจะไม่กินเหล้ายาของมึนเมาอีกแล้วนี่ผิดคำสาบานฟ้าดินจึงลงโทษ แต่บางคนก็ว่าเป็นเพราะกรรมฆ่าบุพการีนั่นแหละที่ทำให้แกเป็นอย่างนั้นครับ เรื่องของชาวบ้านที่ผมจะนำมาเล่าเป็นอุทาหรณ์เป็นคติสอนใจอันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณณรงค์เมื่อปีพ.ศ. 2508 คุณณรงค์เล่าให้ฟัง ว่าตอนนั้นแกอายุได้13 ปี จำได้เรื่องเศร้าสลดเกิดกับครอบครัวนี้คือครอบครัวของน้าชายของแก ตามปกติแล้วน้าชายคนเนี้ยเป็นคนดี เป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่เป็นคนรักลูกรักเมียไม่เคยเที่ยวเหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบ บ้านช่องใหญ่โตมีที่ทางหลายไร่อยู่แถวแถวถนนสาทร แต่ว่าบ้านช่องนี่เป็นน้ำพักน้ำแรงของพ่อแม่ครอบครัวนี้ก็มีคนรู้จักชอบพอกันพอประมาณ น้าชายนี่เป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ มรดกทั้งหมดก็เลยตกเป็นของเขาคนเดียว ในด้านการงานน้าชายคนนี้เป็นคนซื่อสัตย์ต่อหน้าที่มากคนหนึ่ง ส่วนทางครอบครัวนั้นพอเลิกงานก็กลับบ้านตรงเวลาเสมอเป็นผู้นำของครอบครัวที่ดี ด้วยเหตุว่าเป็นผู้ที่มีมรดกตกทอดจากพ่อแม่ก็มีคนต้องการที่จะรู้จักเขามากเป็นของธรรมดา มีทั้งคนในที่ทำงานแล้วก็นอกที่ทำงาน ทั้งแนะนำไปในทางที่ดีก็มีแนะนำไปในทางชั่วก็มี น้าชายเป็นคนไม่เจนจัดในเรื่องการเที่ยวเตร่และเล่ห์กลต่างๆก็เลยไม่ค่อยจะทันคน คบเพื่อนที่ชักชวนไปในทางที่ผิดบ่อยๆทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าน้าชายนี่อาจจะไม่เคยศึกษาธรรมะซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย ที่ทรงสอนเรื่องเกี่ยวกับการคบมิตรเอาไว้สองอย่างคือมิตรแท้และมิตรเทียม ว่ามิตรแท้ก็คือมิตรที่มีคุณสมบัติ4อย่างคือ 1. เป็นมิตรที่มีอุปการะคอยช่วยเหลือ 2. เป็นมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข 3. เป็นมิตรที่แนะนำประโยชน์ให้และ 4. เป็นมิตรที่มีความรักใคร่ซึ่งกันและกัน มิตรสี่จำพวกนี้เป็นมิตรแท้ที่ควรคบ ส่วนมิตรเทียมที่ท่านว่าก็คือ 1. เป็นคนปอกลอก 2. เป็นคนดีแต่พูด 3. เป็นคนหัวประจบ 4. ชอบชักชวนไปในทางที่ผิด คนสี่จำพวกนี้ไม่ใช่มิตรแต่ว่า มันเหมือนกับมิตรไม่ควรคบนะทีนี้ด้วยเหตุที่ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องธรรมะธรรมโมอะไรมาเลย น้าชายก็เลยเลือกเอาอย่างหลังคือคบมิตรชั่ว เพราะมันง่ายมันสนุก วิถีชีวิตของเขาก็เลยผันผวนไปในเส้นทางอบายมุขทั้งสิ้น อบายมุขคือทางแห่งความฉิบหายซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้4อย่างด้วยกันคือ 1. เป็นนักเลงผู้หญิง 2. เป็นนักเลงเหล้า 3. เป็นนักเลงการพนันและ 4. คบคนชั่วเป็นมิตร โทษ4อย่างนี้น้าชายรับการถ่ายทอดมาจากเพื่อนฝูง จนหมด การงานที่เคยรักบ้านช่องที่เคยกลับตรงเวลา ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด งานก็ไม่ไปทำ บ้านก็ไม่กลับ เมื่อถามเพื่อนบางคนในที่ทำงานถึงได้รู้ว่าไม่ได้ไปทำงาน ทีนี้ทางบ้านก็เป็นห่วงพ่อแม่ลูกเมียพลอยวุ่นวายไปหมด เพราะแกละทิ้งหน้าที่การงานไปหลายวัน พอกลับมาทำงานเจ้านายก็เรียกไปตักเตือนขอให้ประพฤติตัวเสียใหม่ แต่ว่าน้าชายก็ไม่สามารถจะกลับตัวได้ในที่สุดก็ถึงกับถูกไล่ออกจากงาน เมื่อพ่อแม่ลูกเมียทราบว่าน้าชายโดนไล่ออกจากงานแล้วก็พากันเสียดายงานที่เป็นเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของตัวเอง แต่ว่าน้าชายเป็นคนไม่รักงานซะแล้ว คนที่เสียใจมากที่สุดก็คือพ่อของแกพ่อที่ตาบอด เพราะว่าท่านเป็นคนที่เอาไปฝากไว้กับเพื่อนเมื่อตอนที่ตัวเองตายังมองเห็น พอทราบว่าลูกถูกไล่ออกก็เสียใจมาก ประกอบกับตาท่านมองไม่เห็นก็ล้มป่วยลงเพราะความเสียใจ เมื่อพ่อป่วยลงแทนที่น้าชายจะสำนึก กลับกินเหล้าเที่ยวกลางคืนหนักเข้าไปอีก จนกระทั่งทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เดิมก็ร่อยหรอลงไปหมดต้องขายที่ขายทางที่มีอยู่ ขายไปแล้วก็ไม่ได้เอามาทำประโยชน์อะไรเอามาเที่ยวเอามากินเหล้า ในที่สุดพ่อเสียใจมากตรอมใจแล้วก็ตายจากไปในที่สุด เมื่อทำศพของพ่อตามประเพณีแล้ว น้าชายก็ไม่ยอมเลิก เรื่องดื่มเรื่องเที่ยว จนกระทั่งที่ดินนี้ขายไปหมดคงเหลือแต่บ้านเท่านั้น นี่แหละที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าตระกูลที่สูงขนาดไหนก็แล้วแต่อยู่ไม่ได้นาน ก็เพราะว่าหนึ่งไม่แสวงหาพัสดุที่หายไปแล้ว สองไม่บูรณะพัสดุที่เก่าคร่ำคร่า สามไม่รู้จักประมาณในการบริโภคทรัพย์สมบัติ สี่ตั้งบุรุษหรือสตรีทุศีลให้เป็นผู้จัดการบ้าน ด้วยเหตุที่ว่านี้เองน้าชายนี่ บริบูรณ์ด้วยสภาพสี่อย่างเนี่ยคือสภาพ มหาวินาศเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้หมดไป ไม่มีวันที่จะคืนมาอีก ชิ้นสุดท้ายที่พอมีอยู่ก็คือบ้าน จัดแจงขายไปนะ เมื่อขายบ้านแล้วก็เอาเงินไปทำประโยชน์ส่วนตนคือหมดไปกับอบายมุข เมื่อครบกำหนดเจ้าของบ้านคนใหม่เขาก็ไล่ที่อยู่ทันที น้าชายก็ต้องหอบเอาครอบครัวมาอยู่กับครอบครัวคุณณรงค์ที่ดาวคะนอง เมื่อย้ายมาอยู่กับครอบครัวคุณณรงค์แล้ว การทำมาหาเลี้ยงชีพก็เป็นไปอย่างฝืดเคืองมากทีเดียว น้าชายความจริงเป็นคนมีความรู้แต่ความรู้ของเขานี่ไปจมปลักอยู่กับบ่อนอบายมุขจนหมด เขามีความรู้ทางด้านภาษา พูดได้หลายภาษาภาษาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันจีนญี่ปุ่นพูดได้ แต่ถึงตอนนี้ความรู้เหล่านั้นช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย ก็เลยตัดสินใจทำเกี่ยวกับเรื่องช่างออกช่างเชื่อม เวลาว่างก็ขับแท็กซี่ บางครั้งก็หันมาหาเพื่อนฝูงเพื่อขอความช่วยเหลือซึ่งส่วนใหญ่ออกปากแล้วก็พึ่งอะไรไม่ได้ น้าชายตอนนี้เหมือนกับคนล้มก็เลยไม่มีเพื่อนฝูงคนไหนเสนอหน้าเข้ามาช่วยเหลือ ก็เลยต้องทำงานของตัวไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้รับผิดชอบอะไรในครอบครัว ปล่อยให้เมียกับแม่ต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเอาเอง น้าผู้หญิงก็ไปรับจ้างเขาทำงานแถวละแวกบ้านนั้นส่วนแม่ก็รับหน้าที่เลี้ยงหลาน ก็พอที่จะเลี้ยงชีวิตไปได้วันๆจนกระทั่งหลายปีเข้าฝ่ายเมียที่ทำงานทั้งกินทั้งเก็บนั้นก็พอมีเงินคิดถึงแม่ผัวว่าแก่แล้วอยากจะทำฌาปนกิจให้ ก็เลยตัดสินใจไปทำที่วัดโพ โดยฝ่ายน้าหญิงเป็นคนส่งเงินแต่ว่าน้าชายนั้นไม่ได้รับผิดชอบอะไรเพียงแต่รับรู้เอาไว้เท่านั้นว่าทำฌาปนกิจให้แม่เท่านั้นแหละ การทำมาหากินเป็นธรรมดาของคนจนนี่ย่อมจะมีความฝืดเคืองและก็พอใช้พอจ่ายเท่านั้นแหละ การส่งฌาปนกิจให้แก่แม่ผัวก็เป็นไปอย่างเสมอต้นเสมอปลายถึงจะลำเค็ญยังไงก็แล้วแต่ จนกระทั่งส่งเงินมาได้เกือบ 30,000 บาท แม่ของน้าชายเมื่อก่อนนี้เคยเลี้ยงหลานแล้วก็ช่วยงานบ้านในบางโอกาส แต่ว่ากลับมาล้มป่วยลงแล้วก็เป็นอัมพาตไป ความลำบากไม่ได้ตกที่น้าชายเลยแต่คนที่รับกรรมก็คือเมียเขาคือลูกสะใภ้ เมียน้านั่นแหละ เป็นผู้ปรนนิบัติแม่ผัวคอยป้อนยาป้อนข้าวหาเงินมาจุนเจือครอบครัวรวมทั้งหาเงินส่งฌาปนกิจ ความลำบากครั้งนี้ทำให้ท้อถอย แต่ก็ต้องจำใจทำเพื่อลูกแล้วก็แม่ผัวซึ่งแกก็รักเหมือนกับแม่ตัว แต่ผัวเองสิไม่เคยคิดจะช่วยเหลืออะไรเลยภาระในบ้านทุกอย่างตกเป็นหน้าที่ของน้าผู้หญิงหมด มีอยู่วันหนึ่ง น้าชายเนี่ยกินเหล้าเมาแปะมาแต่วันเลย พอกลับมาถึงบ้านก็ตรงเข้าไปหาน้าผู้หญิงผู้เป็นเมีย เพื่อจะซักถามอะไรบางอย่างปกติแล้วทั้งสองคนไม่ค่อยได้พูดจาอะไรกัน น้าชายก็ถามบอก ส่งเงินค่าฌาปนกิจศพแม่ไปเท่าไหร่ละ น้าหญิงก็บอกประมาณ 20,000 กว่าบาทเห็นจะได้ พอรับทราบอย่างนี้ น้าชายก็เดินเข้าไปในห้องแม่ซึ่งกำลังนอนป่วยอยู่ โดยที่ก็ไม่รู้ว่าน้าหญิงก็ตามมาแอบฟังอยู่ข้างประตู น้าชายก็มาพูดกับแม่ แม่ แม่ก็เจ็บป่วยมาหลายเดือนแล้วนะหายก็ไม่หายตายก็ไม่ตาย ทำให้คนอื่นก็ต้องลำบากเดือดร้อนไปด้วย ไหนจะต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลค่าอยู่ค่ายาค่ากิน แล้วก็ต้องส่งเงินค่าฌาปนกิจศพทุกเดือนเลย ตอนนี้ส่งไปร่วม 30,000 แล้วแม่ก็ยังไม่ตายสักทีก็ไม่รู้จะต้องส่งไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่าแม่ เพื่อตัดปัญหายุ่งยาก ฉันเอาน้ำกรดมาให้แม่กิน แม่จะได้ตายนะไม่ต้องมานอนทุกข์ทรมานกับความเจ็บความป่วยต่อไปลุกก็ไม่ได้ทรมานอ่ะนี่ขวดน้ำกรดกินซะแม่ 2-3 อึกเนี่ย พอสิ้นเสียงของลูกสารเลว แม่ก็ด่าสวนกับไอ้ลูกจังไร ลูกอัปรี เอ็งต่างหากที่ควรจะเอาน้ำกรดนี่ไปกินจะได้ตายไปจากโลกนี้สักที ไอ้คนไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ก็หนักแผ่นดินไอ้ลูกอกตัญญูสารพัดคำต่างๆที่แม่แช่งออกมา น้าหญิงก็ยืนแอบฟังอยู่ข้างประตู พอสิ้นเสียงด่าของแม่ น้าชายก็ถือขวดน้ำกรดเดินออกมาจากห้องด้วย จิตใจมันเป็นยังไงไม่รู้ จะคิดแต่เงินฌาปนกิจเท่านั้นแหละ ความผูกพันแห่งเชื้อสายที่เป็นแม่เป็นลูกไม่มีอยู่ในจิตใจเลย คนอะไรถึงก็จะเอาชีวิตแม่เพื่อแลกกับเงินเพียงไม่กี่หมื่นบาท คำสาปคำแช่งของแม่ผู้ที่เห็นลูกของตัวเองที่แบกพาแต่ความอกตัญญู สารพัดที่จะบรรยาย นะ ตอนนี้ก็มีแต่เหล้าเท่านั้นเนี่ยที่จะเป็นเพื่อน ของน้าชายแกก็เดินบ่นไปกินเหล้าไปในมือก็ถือขวดน้ำกรดมาด้วยซึ่งขวดน้ำกรดนั้นเขาก็ใส่มาใน ขวดแบนเหล้านั่นแหละนะแต่ว่าเป็นคนละขวดกับที่ถืออยู่ กินเหล้าซะจนหมดแบน ด้วยความมึนเมาในฤทธิ์เหล้า เห็นขวดน้ำกรดที่ตัวเองใส่ไว้ในขวดเหล้าอีกขวดหนึ่ง ที่จะเอาไปให้แม่กินเมื่อตะกี้เนี่ย หยิบเอามาไม่ได้มองสีเหล้าอ่ะกินก็ไปเพียวๆแค่ 2-3 อึกเท่านั้นเอง สิ่งที่ตัวเองวาดฝันให้แม่เป็นเมื่อตะกี้นี้ก็กลายเป็นตัวเองไปทั้งหมด ความเจ็บปวดรวดร้าว ที่น้ำกรดมันผ่านลงไปจากช่องปากถึงลำคอเรื่อยไปตามทาง อวัยวะทุกส่วน สร้างความทรมานสุดแสน จนไม่สามารถจะทนทานต่อความเจ็บปวดในครั้งนี้ได้ พอเมียรู้เขาก็รีบเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าสามีตายเสียแล้ว ด้วยฤทธิ์แห่งน้ำกรด ผลแห่งกรรมที่ตั้งใจจะก่อขึ้นนั่นเองไม่ว่าจะด้วยความเมาหรือด้วยเรื่องของกรรม หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับน้าชายจบสิ้นลง ความมืดมนของครอบครัวยังเป็นอยู่เหมือนเคยความลำบากแล้วก็การมีชีวิตอย่างฝืดเคืองไม่ได้น้อยลง น้าชายตายไป 3-4 เดือน แม่ก็ตายตามไป น้าหญิงแล้วก็ญาติก็พากันทำศพตามประเพณี เงินทำศพก็ได้จากญาติญาติเขาช่วยเหลือแล้วก็เงินจากฌาปนกิจพอที่จะทำให้งานศพลุล่วงไปด้วยดี หลังจากงานศพผ่านพ้นไปแล้วมรสุมในการดำรงชีวิตก็เข้ามาแทนที่ น้าหญิงเป็นเพียงลูกจ้างเขาต้องดิ้นรนทำงานหาเลี้ยงลูกแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้และอยู่รอดมาได้จนกระทั่งทุกวันนี้ ท่านผู้ฟัง อบายมุขทั้งมวลนี้ถ้าเข้าไปสิงอยู่ในจิตใจของใครแล้ว ความมืดบอดของจิตใจย่อมเกิดมีขึ้นหลายด้าน เหมือนกับน้าชายคุณณรงค์ ต้องเผชิญกับชีวิตทุกรูปแบบเพราะการกระทำของตัวที่เกิดจากการไม่รู้กฎของการครองเรือน ไม่ปฏิบัติตัวตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ว่าสุขเกิดจากการมีทรัพย์สุขเกิดจากการบริโภคทรัพย์ในทางที่เป็นประโยชน์ สุขเกิดแต่การไม่เป็นหนี้สุขเกิดแต่การประกอบการงานที่ไม่เป็นโทษ เกิดเพราะไม่รู้จักข่มใจของตัวเองนี่ทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงไปจนกระทั่งคิดทำมาตุฆาต เพียงเพื่อจะเอาทรัพย์ไปบำรุงบำเรอความสุขของตัวเอง ความสุขที่เกิดจากอบายมุขนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์อย่างมหันต์ สุดท้ายชีวิตของน้าชายก็จบลงอย่างน่าสมเพชที่สุด เห็นไหมครับว่าผีร้ายของอบายมุขมันพาให้คนฉิบหายวายวอดได้อย่างไร ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พาตัวออกห่างให้มากๆผีอบายมุขทุกวันนี้มันดุร้ายมากมายเหลือเกินมีทั้งผีมหรสพการละเล่นการพนันสิ่งเสพติดคบมิตรชั่วแล้วก็เกียจคร้านการทำงาน ใครมีลูกมีหลานก็บอกเตือนลูกเตือนหลานไว้บ้างไม่อย่างนั้นทรัพย์สมบัติต่างๆที่ท่านหามาได้จะถูกเผาผลาญไปจนหมดไม่มีเหลืออย่างตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้ครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับขออ้างเอาพุทธภาษิตที่ว่าทุกโขปาปัสสะอุจโยครับ แปลว่าความสั่งสมบาปนำความทุกข์มาให้ คนทำบาปหยาบคายจะไร้สุข มีแต่ทุกข์เที่ยงแท้แน่หนักหนา สะสมบาปบาปกลับประทับตราลงอาญาตามกฎกำหนดกรรมใครจะช่วยใครได้เป็นภัยบาปละเอียดหยาบตรองตรึกให้ลึกล้ำรู้ว่าบาปชั่วช้าอย่ากระทำจงฟังคำพระเถิดประเสริฐครัน สวัสดีครับ